สวัสดีครับ พวกเรา Big Ass คุณกำลังชม บี ที วี ข่าวล้ำนำบริการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการกินไรดีนะครับมื้อนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับใจกลางเมืองพัทยาอยู่ใกล้กับชายหาดเมืองพัทยานะครับวิวหลักล้านราคาอาหารหลักร้อยนะครับที่สำคัญเนี่ยคือเมนูของเขานะครับเขาขึ้นชื่อในเรื่องของเบเกอรี่ห้องพักแล้วก็อาหารหลากหลายสไตล์นะครับที่โรงแรมมีล่ามาเล่พัทยานะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีเมนูไหนหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนนะครับและราคาเท่าไหร่กันบ้างที่สำคัญนะครับไปดูในรูปแบบของห้องพักด้วยนะครับมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรายการในวันนี้นะครับติดตามมาได้เลยครับ และอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่อีกหนึ่งจุดเช็คอินในพัทยานะครับแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองพัทยาด้วยกับโรงแรมสุดหรูนะครับที่โรงแรมมีล่ามาเล่พัทยานะครับที่ห้องอาหารแห่งหนึ่งนะครับได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยเขามีเมนูแนะนำมากมายเลยโดยเฉพาะเบเกอรี่และก็ครัวซองนะครับแต่รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับต้องขอต้อนรับคุณเอสสวัสดีครับคุณเอส
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณเอสนะครับแนะนำตัวท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเอสสุขุมนันท์สุขุดมนะครับ เป็นผู้จัดการโรงแรม โรงแรมเมรามาเร่พัทยานะครับ
อืม
แล้วที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ชื่อร้านอาหารว่า Pastry Addiction นะครับ ก็จะเป็นร้านเบเกอรี่ ร้านกาแฟนะครับ
อืม
มีขนมของหวานมากมาย รวมทั้งพิซซ่าต่างๆนะครับ
อืม ถ้าเกิดใครนะครับที่ชื่นชอบในขนมหวานเนี่ยแนะนำที่นี่เลยเพราะว่ามีเมนูมากมายเลยแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงในเรื่องของเมนูอาหารต่างๆเนี่ยขอทราบเกี่ยวกับรายละเอียดโรงแรมก่อนโรงแรมอ่ามิล่ามาเล่เนี่ยจุดเด่นของโรงแรมคืออะไรครับคุณเอส
ใช่ครับ คือโรงแรมเมรามาเร่เนี่ยด้วยการออกแบบและการดีไซน์ของโรงแรมเนี่ยเราจะเป็นแนวสไตล์
อืมครับ
boutique luxury นะครับ รูปแบบเนี่ยก็จะเป็นเอ่อการออกแบบผสมผสานแบบอังกฤษร่วมสมัยนะครับ
อืม
แล้วก็ย้อนยุคไปประมาณ หนึ่งพั เก้าร้อยห้าสิบ นะครับด้วยการดีไซน์สมัยที่เป็นเอ่ออังกฤษปฏิวัติอุตสาหกรรมนะเราก็จะมีการใช้พวกโครงสร้างเหล็กต่างๆเหล็กดัดต่างๆใช้ในล็อบบี้จะเห็นได้ชัดนะครับแล้วด้วยความเป็นสีสันของมันเป็นสีดำออกขรึมนะครับประสานกับสีทองให้มันดูความเป็นหรูหรามากขึ้น
อืม อืมดูความ luxury มากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับอืม
และสำหรับโรงแรมตรงนี้เนี่ยตั้งอยู่บริเวณไหนของเมืองพัทยาครับ
โรงแรมเมรามาเร่เนี่ยจะอยู่ถนนเลียบชายหาดพัทยากลางนะครับก่อนจะถึงแยกพัทยากลางนิดเดียวนะครับแล้วก็เดินไปอีกนิดก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลบีชนะครับก็ไม่ไกล
อืมซึ่งอยู่ไม่ไกลเลยสามารถเดินไปได้แล้วก็อาจบางคนเนี่ยมาที่มาพักที่โรงแรมมิรามาเล่อาจจะข้ามถนนไปบริเวณฝั่งชายหาดแล้วก็เดินเลาะชายหาดไปที่ศูนย์การค้าก็ได้เพราะว่าอยู่ใกล้ทั้งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชรอยัลการ์เด้นและที่สำคัญก็ศูนย์การค้าเซ็นทรัลมารีนาและเทอร์มินอลพัทยาด้วยเรียกได้ว่าอยู่ใจกลางเมืองพัทยามาพักเนี่ยคือครบครันเลยใช่ไหมครับ
ใช่สามารถเดินได้ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
รูปแบบของห้องพักมีกี่รูปแบบครับ
รูปแบบห้องพักจริงๆมี ห้า รูปแบบด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็จะเริ่มต้นที่ Deluxe Garden View แล้วก็ Deluxe
อื ม
Sea View ดังนั้นก็จะมี Deluxe Premier ก็จะดูหรูหรามากขึ้นนะครับแล้วก็ไปที่
อืม
Junior Suite นะครับ Family Suite แล้วก็มีห้องสูทแบบ สอง ห้องนอนแล้ว Sensation Suite ครับ
อืมเรียกได้ว่าโรงแรมนี้นะครับถ้าเกิดใครมาพักนี่คือครบครันเลยที่สำคัญนะครับได้ยินมาว่าเบเกอรี่เนี่ยคือมีหลากหลายแล้วก็น่ารับประทานมากเลยใช่ไหมครับ
ครบเลย ใช่ครับ
และถ้าเกิดใครที่เสพติดความหวานเนี่ยแนะนำที่โรงแรมมิรามาเล่เลย
ครับผม
วันนี้คุณเอสมีเมนูอะไรมาแนะนำเราบ้าง
วันนี้มีเมนูอยู่ สาม ตัวเลือกนะครับ
อืม
เดี๋ยวมาให้ชิมกันนะครับ
อืม
ปกติแล้วที่ร้านเราก็มีเค้กเยอะๆนะครับ มีเค้กหลากหลายรวมกันกว่า
ครับ
ยี่สิบ ชนิดนะครับ
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีครัวซอง มีพิซซ่าต่างๆด้วยนะครับ
ได้ยินมาว่าอ่าสำหรับเมนูต่างๆของทางโรงแรมที่นำมาจำหน่ายกับลูกค้าเนี่ยทางโรงแรมเนี่ยมีการผลิตขึ้นเองด้วยเป็นการอบแบบเตาต่อเตาเลยใช่ไหมครับ
ซึ่ง ใช่ครับ อืม ใช่ครับใช่ทุกเมนูเราทำเองนะครับทั้งหมดเลยเรามีเชฟที่ได้รับรางวัลการันตีจากงาน
อืม อืม โอ้โฮ
Food Expo ของพัทยาที่เราจัดไปนะครับเชฟก็มาช่วยกัน
อืม
create เมนูต่างๆเพิ่มเข้ามาครับ
อืม เมื่อกี้แอบไปดูหน้าตาของขนมเค้กแล้วก็ครัวซองพิซซาต่างๆแล้วหน้าตาน่ารับประทานมากแล้วก็สวยงามมากถ้าเกิดท่านใดนะครับที่อยากจะมาทรับประทานที่นี่นะครับหรือว่าอยากจะเห็นหน้าตาของเมนูว่าจะหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนติดตามชมช่วงหน้าดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชิมเมนูต่างๆกันของโรงแรมมิรามาเล่ครับติดตามชมช่วงหน้าสักครู่ครับ
ครับ
นี่คุณลุงครับ ทีวีที่บ้านคุณลุงสัญญาณไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำคุณลุงครับ บีเน็ต จาก บี ที วี เขามาแรงกับโปรโมชั่นใหม่ ขยับนิดติดละคุ้ม เดิมคุณลุงรับชมเคเบิลทีวีอย่างเดียวเนี่ยเดือนละ สามร้อย บาทถูกไหมครับ ขยับเพิ่มเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ได้แบบ ทู in วัน ทั้งเน็ตแรง สามสิบ เมกและรับชมเคเบิลทีวีฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าอุปกรณ์หรือค่าติดตั้งใดๆ แม้แต่บาทเดียวเลยครับคุณลุง เอาลุง
ลุงรีบไปติดก่อนนะพ่อหนุ่มเอ้ย
บีเน็ต จาก บี ที วี ขยับนิดติดแล้วคุ้ม ถ้าพูดถึงอินเทอร์เน็ตที่แรงและบริการที่รวดเร็ว บี ที วี วันนี้เราอัปเกรดไปอีกขั้น เข้าใจคนพัทยา และหันมาให้บริการอินเทอร์เน็ตที่ก้าวผ่านความล้าหลัง สู่อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในระบบ Fiber to the Home ที่พร้อมรองรับทุกรูปแบบชีวิตยุคใหม่ บี ที วี High Speed Net ให้บริการบนเครือข่ายที่พร้อมที่สุด ครอบคลุมแล้วทั่วทั้งเมืองพัทยา แรงเต็มสปีดกับความเร็วตั้งแต่ สิบ ถึง หนึ่งร้อย เมกะไบต์ ติด บี ที วี High Speed Net วันนี้ รับชมเคเบิลทีวีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ฟรี พร้อมการดูแลหลังการขาย ด้วยช่างที่มากประสบการณ์ และบริการที่รวดเร็วกว่าใครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกสบายไปกับการชำระค่าบริการที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะอัปเดตชีวิตได้อย่างราบรื่น และสะดวกสบาย เปลี่ยนมาใช้ บี ที วี High Speed Net เพื่อชีวิตที่สุดกว่า สอบถามโทร ศูนย์ สาม แปด สอง สอง ห้า สาม สาม สาม
และนี่ครับคือหน้าตาอาหารที่เมื่อสักครู่เราพูดกันไปใช่ไหมครับว่าจะมีอาหารมีเมนูไหนแนะนำเราบ้าง อันนี้คือเป็นอาหารสไตล์ไหนครับคุณเอส
วันนี้เราแนะนำอาหารสไตล์ยุโรปมานะครับเป็นสไตล์อิตาเลียนนะครับ
อืม เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศห้องอาหารแห่งนี้เลยใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ครับด้วยร้านของเราเป็นสไตล์ยุโรปเนาะก็เลยวันนี้แนะนำอาหารที่เป็นยุโรปนิดหนึ่งครับ
อืม ต้องบอกเลยว่าหลายคนคิดว่าที่ห้องอาหารตรงนี้เนี่ยจะจำหน่ายแค่เบเกอรี่แต่ความจริงแล้วมีเมนูหลากหลายเป็นเมนูนานาชาติเลยใช่ไหมครับมีเมนูชาติไหนบ้างและมีเมนูอะไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ อ่า เริ่มต้นจาก English Breakfast หรืออาหารสไตล์อาหารเช้าแบบอังกฤษใช่เริ่มแต่เช้าเลยนอก
อืม ตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่าอ่าทางห้องอาหารตรงนี้เปิดตั้งแต่เก้าโมงใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับครับอืมเราก็เสิร์ฟอาหารเช้าแบบ all day ด้วยนะครับเสิร์ฟตั้งแต่เช้ายันเย็นนะอาหารเช้า
อืม ครับ
นอกนั้นก็จะมีพวกพิซซ่ามีสลัดต่างๆนะครับรวมทั้งอาหารไทยก็มีเช่นตำผลไม้อะไรเงี้ยเราก็มีหลากหลาย
อืม โอ้โฮหลายคนชอบมากๆเลยตำผลไม้
ใช่ครับอืม
มานั่งรับประทานบริเวณอ่าด้านนอกแล้วก็
ครับ
สูดบรรยากาศของไอทะเลไปแล้วก็ทานส้มตำแบบนี้ได้บรรยากาศมากแบบไทยๆนอกจากนี้มีเมนูอะไรอีกครับ
ใช่ ครับ นอกจากนี้ที่มีขึ้นชื่อของเราก็เป็น Afternoon Tea นะครับเป็นสืไตล์อังกฤษแท้ๆ
อ มพลาดไม่ได้เลย Signature
ใช่ครับเรามีตัวสโคนที่หนานุ่มนะครับ
อืม
สามารถมาชิมได้นะครับ
ก็สามารถมารับประทานได้ในช่วง
ครับ
Afternoon Tea ใช่ไหมครับตั้งแต่กี่โมงครับ
ใช่ครับ จริงๆ Afternoon Tea เริ่มได้ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปแล้วอาใช่
ตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปเลยก็สามารถมาทานได้หรือถ้าเกิดอ่าพ่อแม่ผู้ปกครองไปรับลูกกลับจากโรงเรียนก็สามารถแวะมาทานได้เช่นกันนะครับเพราะมีเมนูมากมายเลยแล้ววันนี้นะครับคุณเอสมีเมนูอะไรมาแนะนำเราบ้างครับ
ครับ แวะทานได้ใช่ครับอืม ก็วันนี้เรามีเมนูสไตล์ยุโรปนะครับเป็นอิตาเลียนนะครับนิดหนึ่งแล้วก็เรามีตัวเริ่มต้นก็คือสลัดอิตาเลียนสลัดนะครับราดด้วยน้ำซอสคือเอ่อ
ครับ อืม ครับ
balsamic sauce นะครับผม
อืมจุดเด่นของเมนูนี้ล่ะครับ
จุดเด่นก็คือเรื่องของผักที่สดนะครับใหม่สะอาดแล้วก็ตัว
โอ้โฮ ท่านผู้ชม อาจจะไม่เห็นนะครับแต่ให้ผู้ชมได้เห็นเลยว่าผักเนี่ยมันสดจริงๆของทางโรง่แรมใช่ไหมครับอันนี้คือผักสดมาก
ใช ครับ
คืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่ลูกค้าเนี่ยคือ
แนะนำเลยครับ
สั่งทุกครั้งที่มานะครับแล้วก็ไส้กรอกนี่คือไส้กรอกแบบอิตาเลียนใช่ไหมครับคือแบบอัดแน่นเลยแล้วรสชาติของน้ำซอสนี่มันเป็นยังไงครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับ จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงเพราะมันเป็นซอสเอ่อสไตล์
อืม
balsamic นะครับจะมีความหวานด้วยอ่ามีหวานด้วยครับ
คือหอมมาก คือหอมมากนะครับขออนุญาตชิมเลยนะครับขออนุญาต
ครับ
ขออนุญาตวางนะครับชิมแค่จิ้มไปนี่คือได้ยินเสียงความกรอบของผักเลย
ครับ
ทานคู่กับอ่า
ตัวไส้กรอกอิตาเลียนก็เราจะไปย่าง
ไส้กรอก อืม
grill นิดนึงให้มีเกรียมๆกลิ่นไอไหม้ๆนิดนึง
ขออนุญาตถอดนะครับ คือด้วยความกรอบของผักแล้วก็ไส้กรอกนี่คือแบบนุ่มมาก
อืม
ได้กลิ่นแบบอย่างที่คุณเอสบอกเลยว่ามันออกไหม้ๆนิดนึงอืม
ใช่ครับ
อร่อยมากๆเลยครับเมนูต่อไปครับ
เมนูต่อไปจะเป็นตัวพิซซ่า Parma ham นะครับอ่าโรยด้วยตัวผัก rocket ตัวนี้ก็เป็นเมนูยอดฮิตเช่นกันเรามีความจริงเรามีหน้าตาของพิซซ่าหลากหลายมากนะครับแต่วันนี้ตัวที่นำเสนอจะออกสไตล์อิตาเลียนนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวของ
อืม อืม
Parma ham เนี่ยเราสไลด์แบบบางๆฝานลงบางๆเพื่อให้ให้ได้เอ่ออรรถรสในการทานนะฮะแล้วก็
อืม เป็นสไตล์อิตาเลียนเนาะอืมขออนุญาตแบบ
อิตาเลียนใช่ ตัวชีส
จับอย่างนี้เลยให้ผู้ชมดูว่าชีสนี่มันนี่คือทำเมื่อกี้อ่าเชฟเนี่ยคือบอกว่าทำสด
อ่า ทำสดใช่ครับใช่
จากเตาเลยทุกอ่าทุกอย่างคือทำแบบสดๆใช่ไหมครับนี่คือหน้าตาของอ่าไส้อ่าพิซซ่า Parma ham
Parma ham ใช่ครับ
ขออนุญาตชิมนะครับ
ตัวแป้งของเราก็จะเป็นแป้งแบบบางกรอบนะครับแล้วก็เราทำเองทุกอย่างนะครับอืม
อืม อร่อยมากเลยแล้วเด็กๆน่าจะชอบนะ
อืม ใช่ๆอืม
อืมเพราะว่ามันแบบว่าไม่หนาเกินไปไม่ไม่บางเกินไปอะครับ
ครับอืม
อันนี้คือราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบนะครับประมาณนี้
อืมนอกจากนี้ยังมีพิซซ่าหลากหลายหน้าเลย
ใช่ครับอาจจะมีแบบไทยๆที่เป็นเอ่อพิซซาต้มยำก็ได้ที่เรามีนะครับนอกจากนั้นก็จะมีพวก
อืม
Focaccia ชีสต่างๆชีสสี่อย่างในในตัวของพิซซาด้วย
เป็นยังไงครับช่วยช่วยเล่าหน่อย
มันจะเป็นชีสรวมทั้งหมดสี่ชีสด้วยกันนะครับจะมี Mozzarella ชีสนะครับ Blue cheese อะไรอย่างเงี้ยที่ใส่เข้าไปในพิซซานะครับอืม
ครับ ติดใจเลยนะเมื่อกี้กัดไปหนึ่งคำคือโอ้โฮอยากจะทานต่อหลายๆคำเลยนะครับสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองถ้าเกิดแบบว่าพาลูกไปเดินเล่นตามชายหาดหรือว่าไปรับลูกจากโรงเรียนก็สามารถแวะที่โรงแรม
ครับ อืม
Mira Mare ได้ใช่ไหมครับเพื่อมารับประทานอาหารก่อนเข้าบ้านเพราะว่าราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดแล้วก็รสชาติอาหารนี่คืออร่อยมากถูกปากคนไทยแล้วก็ถูกปากชาวต่างชาติเพราะว่าเป็นห้องอาหารนานาชาติอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับมีแบบ
ปิดท้ายด้วยขนมหวานที่หลายคนน่ะรอคอยนะครับนี่คือขนมหวานอะไรครับ
วันนี้เรานำเสนอตัวเอ่อเป็นเค้ก Velvet นะคะ Red Velvet นะครับก็คือข้างในจะมีไส้ครีมเป็นลาวานะครับก็
อืม อืมเป็นคล้ายๆแบบช็อกโกแลตลาวาแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
อ่ะขออนุญาตแหวกเลยแล้วกันนะ
แหวกเพราะว่าเป็นลาวา
นี่ครับท่านผู้ชมขออนุญาตแหวกนี่คือแบบไส้เป็นลาวาจริงๆนะครับ
อืม
แล้วก็เป็น Red Velvet ใช่ไหมครับขออนุญาตชิมตัวครีมหน่อยจุดเด่นของเมนูนี้คืออะไรครับ
ใช่ เนื่องจากตัวความร้อนอันนี้มันจะอบร้อนมานะครับแล้วมันก็จะเค้กมันก็จะไหลไส้มันจะไหลออกมาคือความเป็นลาวาของมัน
อืม อืม
ทานคู่กับไอศกรีมนะครับไอศกรีมนี่เราก็เลือกได้
อันนี้คือสามารถเลือกรสได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลือกรสได้
แล้วก็ทานคู่กับนี้เลยต้องต้องบอกเลยว่าเมื่อเมื่อสักครู่นะครับชิมชิมตัวเค้กไปคือรสชาติแบบกลมกล่อมมาก
ใช่ มันจะ อา อืม
ไม่หวานเกินไปไม่ขมเกินไป
ครับ
คือเด็กๆชอบแน่นอนสำหรับเมนูนี้นะครับ
พอทานคู่กับไอศกรีมจะให้ความสดชื่นแล้วเราก็มีผลไม้ด้วยนิดหนึ่งมีสตรอเบอร์รี่มี
อืม ได้กลิ่นเหมือนกล้วยเลย
Marshmallow ใช่ครับ
เป็นไอศกรีมกล้วยหรือเปล่าอืม
อันอันเป็นกล้วยบานาน่าบานาน่าใช่
มันเข้ากันมากแล้วคือแบบเหมือนเรากินเค้กไปรู้สึกแบบเปรี้ยวๆแต่พอได้กินไอติมไปด้วยรู้สึกแบบเปรี้ยวหวานอร่อยมากๆเลย
ครับ อืมแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบกล้วยก็เปลี่ยนเป็นเอ่อวานิลลาเป็นอะไรอย่างงี้ได้ครับอืม
อืมเราสามารถเลือกได้ใช่ไหมครับไอศกรีม
ใช่ครับอืม
ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าทุกเมนูเนี่ยจะมีดอกไม้
ดอกไม้ตกแต่ง
ดอกไม้ตกแต่งคือดอกไม้เนี่ยคือทานได้จริงๆนะ
ครับ ใช่ครับอันนี้ดอกไม้ที่เราปลูกเองนะครับไม่มีสารเคมีใดๆนะครับ
อืม ขออนุญาตชิมเลยละกันสำหรับดอกไม้อ่ะดอกนี้แล้วกันนะครับทานคู่กับเค้กนะครับแล้วก็ไอศกรีมนะครับอืมอร่อยมาก
ชิมต่อได้เลย อืม
สำหรับห้องอาหารตรงนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เอ่อห้องอาหารเราเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้ในเรื่องของมาตรการโควิดอะไรต่างๆเนี่ยโรงแรมก็ได้เอ่อเข้าร่วมกับเอ่อทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็เราได้ผ่านตัวเอ่อ
อืม
Self and Health Ministry นะครับก็คือช่วยกันเอ่อเรียกว่า ชา Certificate by เอ่อที
อืม
เอ ที ซึ่งมอบรางวัลให้กับโรงแรมรวมทั้งเอ่อในของส่วนของกรมอนามัยนะครับว่าโรงแรมมีขั้นตอนในการคัดกรองลูกค้าที่เข้ามาในโรงแรมนะครับ
อืม
เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าเอ่อเราเอ่อเป็นสถานที่สะอาดนะครับรวมทั้งการเช็ดใช้น้ำยาต่างๆในการทำความสะอาดฆ่าเชื้อแล้วล่าสุดเราก็ยังได้การมีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อในทั้งตัวในโรงแรมแล้วก็ทั้งในบริเวณห้องอาหารทั้งหมดด้วย
ครับ อืม รับรองว่าวันต่อวันที่มีการทำความสะอาดแล้วก็รับรองว่าในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเนี่ยทางโรงแรมมีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่าง
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับสามารถเดินทางมารับประทานอาหารหรือว่าเดินทางมาพักที่อ่าที่โรงแรมได้เช่นกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
นี่คือโรงแรมอะไรนะครับ
โรงแรมเมรามาเร่พัทยานะครับ
อืมตั้งอยู่ส่วนไหนของเมืองพัทยาครับ
อยู่ถนนถนนเลียบชายหาดพัทยากลางนะครับก่อนถึงแยกพัทยากลางนิดเดียวนะครับ
อืม อืมก็สามารถมาใช้บริการได้
ครับ
และคือแบบว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตรงนี้เนี่ยอยากทานแล้วแต่ว่าไม่สะดวกเดินทางมาสามารถติดตามหรือว่าสั่งช่องทางไหนได้บ้าง
สั่ง เรามีช่องทางนะ ไลน์ แมน ก็สามารถสั่งได้นะครับพิซซาทุกเมนูเราก็อยู่ใน
อืม อืม
ไลน์ แมนด้วยนะครับ
คืออาหารทุกอย่างในโรงแรมเนี่ยสามารถสั่งได้ทาง ไลน์ แมน เลยใช่ไหมครับอาหารเริ่มต้นเท่าไรครับ
ใช่ครับผม เริ่มต้นที่ สองร้อย สองร้อยห้าสิบประมาณนี้
อืม
ถ้าเกิดเป็นพิซซ่าตอนนี้เรามีตัวโปรโมชั่นก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับพิซซ่าที่เป็น Giant พิซซ่าชิ้นยักษ์นะครับ
อืม
ซึ่งก็มี สาม หน้าด้วยกันก็จะเป็นเอ่อเอ่อสามหน้าก็จะมีตัวที่เป็น Hawaiian นะครับเป็นเอ่อแล้วก็ตัว
อืม
ผักขมชีส
อืม ครับ
หนาๆเลยครับอันนี้ก็สามารถสั่งได้ผ่านช่องทางของ
ครับ
ไลน์ แมน หรือ
ครับ
จะโทรสั่งติดต่อทางร้านด้วย ไลน์ แอดของโรงแรมเอ่อร้านก็ได้ครับ
อืม
เรามี ไลน์ แอด Pastry Addiction ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้
หรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยหรือว่าติดตามที่หน้าแฟนเพจ
ใช่ครับ
Facebook ของทางโรงแรมก็ได้เช่นกันนะครับรวมไปถึงในเรื่องของห้องพักก็สามารถสั่งอ่าสามารถสำรองล่วงหน้าได้เช่นกัน
แฟนเพจของโรงแรม ใช่ครับ ใช่ครับ
แม้ว่าช่วงนี้นะครับจะเกิดโควิด สิบเก้า แต่ว่าโรงแรมเนี่ยยังคงเปิดให้บริการเพราะว่ามีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับยังไงก็อยากให้ผู้ชมนะครับมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับรวมไปถึงถ้าเกิดอยากสัมผัสวิวหลักล้านและก็เมนูหลักร้อยก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับที่โรงแรมมิล่ามาเร่สุดท้ายนะครับให้คุณเอสนะครับฝากเชิญชวนท่านผู้ชมเข้ามาใช้บริการที่ห้องอาหารแห่งนี้แล้วก็เข้ามาใช้บริการที่โรงแรมหน่อยครับ
ครับผม อืม ก็ทางโรงแรมยินดีต้อนรับนะครับเนื่องจากร้านอาหารเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมนะครับเราก็หวังว่าทุกคนจะได้เอ่อเป็นไทยช่วยไทยตอนนี้ช่วงนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้แวะเวียนเข้ามานะครับร้านเรามีอาหารที่หลากหลายนะครับนอกจากนั้นห้องพักเองเราก็มีให้เลือกหลายเลยหลายแบบนะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะครับก็จะเป็นห้อง Deluxe Room แล้วก็ติดตามโปรโมชั่นต่างๆผ่านเพจโรงแรมก็คือ
อืม
Mera Mare พัทยาหรือว่าจะเป็นที่เพจของ Pastry Addiction ก็ได้นะครับ
อืมเอาเป็นว่าวันนี้นะครับหมดเวลาของรายการกินไรดีแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตทานต่อเดี๋ยวสำหรับสัปดาห์หน้านะครับทางรายการของเรานะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชิมอาหารที่โรงแรมไหนนะครับหรือว่าร้านไหนนั้นนะครับติดตามได้ในครั้งต่อไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทานต่อ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณเนสด้วยนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ พวกเราสมเกียรติคุณกำลังชม บี ที วี ข่าวล้ำนำบริการ